ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการถักลายที่เป็นลายดอกไม้สี่กีบ เราจะถักลายดอกไม้สี่กีบได้ เราจะต้องเพิ่มจำนวนแถวจาก EP ที่ผ่านมาที่บอกว่า1ชุดลายมันจะต้องได้8ดอกแบบนี้นะ แล้วพอถักออกมา มันจะได้เป็นสูตรนี้ นะคะ ตอนที่เริ่มต้นพี่เมย์เริ่มต้นทั้งหมด20ลายก็คือลายพัด คูณด้วย8นะคะ ได้160หารด้วย4จำนวนลายดอกตัวนี้ จะมีทั้งหมด40นะคะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นแขนเสื้อข้างหน้าแขนเสื้อแล้วก็ข้างหลัง ดูวิธีถักแล้วก็วิธีอธิบายด้านในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF147 EP นี้เป็น EP 4 เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอผสมลายนะคะ สำหรับ EP 4 เราจะมาถักลายดอกไม้4กีบก่อนที่เราจะถักเพิ่มด้านหลัง EP 3 เราจบลายตรงที่เป็นลายเสริมเข้ามาตัวนี้นะคะ แล้วให้ถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมด3แถว จำนวนโซ่รวมทั้งหมดนะคะ จะต้องหารด้วย4ลงตัว และจะต้องมีการเพิ่ม นี่นะคะมันจะเพิ่มที่ ช่องว่างตัวนี้1ตัวนะคะ ช่องนี้1ตัวช่องสุดท้ายอีก1ตัวแต่ละชุดจะต้องนับได้8นะคะพี่เมย์ขึ้นทั้งหมด20 คูณ8จะได้160ช่องโซ่พอดีหารด้วย4ลงตัวหารด้วย4ลงตัวมีผลกับลายที่จะเป็นลายดอกไม้4กีบและจะมีผลกับตอนที่เราจะแบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แขนสองข้างนะคะ ลักษณะงานออกมาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะถักลายดอกไม้4กีบนะคะ ตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่3ข้าม1ช่อง ใช้ดึงนะคะ1 2 3ดึง3หรือ4ก็ได้นะคะถ้า4ก็จะเป็นตัวนี้ถ้า3ก็จะบางลงมานิดนึง ถ้าดึง3ขั้นด้วยโซ่3 1 2 3รวบ ข้างบนเป็นโซ่3ลงไปช่องเดียวกันนะคะ ดึง3มันจะเป็นกลีบดอกไม้พองๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3ข้ามมา1ช่องถัก single crochet ขึ้นชุดต่อไป ขึ้นด้วยโซ่3ข้าม1ช่อง มาลงช่องนี้ แล้วดึง ตอนดึงใช้นิ้วกลางข้างขวากดไว้ ดึงขึ้นมาให้เท่ากันก่อนแล้วค่อยรวบ 1 2 3ดึงขึ้นมานะคะ ลงไปช่องเดียวกันค่ะ 2 3ข้าม1ช่อง แล้วข้ามมาตรงนี้ ซิงเกิล อันต่อไปเราก็ต้องขึ้นโซ่3แล้วข้ามช่องนี้มาลงช่องนี้ pattern จะเป็นตัวนี้ ถักวนรอบลายจะลงตัวพอดี ถ้าจำนวนห่วงที่เราเริ่มต้นนะคะ เรานับจำนวนถูกต้อง หารด้วย4ลงตัว ลายชุดสุดท้ายมันจะลงตัวพอดี อันนี้เป็นลายชุดสุดท้าย เวลาดึงกลีบนะคะ พอดึงขึ้นมาเสร็จนะ นิ้วกลางข้างขวาจะเป็นตัวประคอง มันจะทำให้ได้ความสูงของลายที่เท่ากัน ตอนที่รวบ2นิ้วนี้จะเป็นตัวช่วยจับ พอรวบเสร็จแล้วก็โซ่1 2 3ลงไปที่เดิมค่ะ ถ้ามันไม่เท่ากันมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ผ่านนะคะ เราจะต้องดึงด้วยแรงมือที่มันเท่าๆกันแล้วกลีบเราจะสวย ลายนี้ต้องฝึกนะคะ มาดูวิธีดึงใหม่ เป็นแบบนี้ 1 2 3 มันจะต้องสูงขึ้นเท่ากัน ดึงผ่าน แล้วเวลารวบมันจะต้องเป็นป้องออกมาแบบนี้ ถ้าไม่สวยรื้อเลยนะคะ แล้วดึงใหม่ รวบ 1 2 3มันจะดึง4นะ 1 2 3 ถ้าใครต้องการให้กีบมันอวบๆก็ดึง4ครั้ง อันนี้4กีบ พี่เมย์ดึง3แล้วชุดสุดท้ายมันจะจบโดยที่ข้ามตัวนี้ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แล้วเลื่อนห่วง เลื่อนห่วงก็แทงไปที่โซ่นะคะ แทงไปที่โซ่ดึงผ่าน ห่วงมันจะเริ่มตรงนี้ ตรงนี้เราใส่ marker ไว้ เรามาดูวิธีแบ่งนะคะ ว่าเราจะแบ่งเป็นด้านหลัง แขน ด้านหน้าแล้วก็แขน เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับการแยกที่จะถักดันด้านหลังในคลิปต่อไป ลายดอกไม้สี่กลีบที่เราถักออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเราถักดอกไม้สี่กลีบวนรอบนะคะ นับจำนวนของลายดอกไม้ตัวนี้นะ จิ้มไปตรงกลีบตัวนี้จะได้ทั้งหมด40อันนี้เป็นจำนวนห่วงที่พี่เมย์ถัก ลายเดิมเราที่เราเริ่มลายพัดนะคะ ลายพัดจะมีอยู่20นะคะ20คูณ8 8ได้มาจากห่วงโซ่ที่เราขยายลายตัวนี้ จาก EP ที่ผ่านมานะ ได้160หนึ่งลายที่เป็นลายดอกไม้ตัวนี้ มันจะใช้4ห่วง160หาร4เพราะฉะนั้นวนรอบนี้นะคะ วนรอบตัวเสื้อตัวนี้จะต้องมีลายดอกไม้ตัวนี้ทั้งหมด40ลาย ทีนี้พี่เมย์จะแบ่งแบบนี้ แบ่งเป็น4ตัวนี้เป็นแขนนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า6 4เป็นแขน แล้วตัว6เป็นด้านหลัง ที่แบ่งตัวนี้ตัวเลขจะได้มาจากตัว20ตัวนี้นะคะ20ก็คือที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรก แล้วเรามาดูว่าช่องแขนเราจะต้องใช้ลายดอกไม้เท่าไหร่ เราก็เอา4คูณ8ได้32แล้วหารด้วย4มันจะต้องได้ใช้8ดอก เราก็นับค่ะ จากจุดเริ่มต้นนะ อันนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้เป็นด้านหลัง เดี๋ยวเราจะถักเพิ่มด้านหลัง ด้านหลังจะต้องได้12พอได้12เสร็จใส่ marker ตัวนี้ marker มันจะอยู่คั่นกลางระหว่างลาย แล้วเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8ใส่ marker อีกอันหนึ่ง แล้วนับทางนี้มา12นะคะ12ใส่ marker สุดท้ายมันจะเหลือ8พอดี ตัวนี้เป็นแขน จุดที่เราเริ่มต้นตัวนี้วนมาถึงตัว marker สีฟ้า เราจะถักดันข้างหลังให้คอด้านหลังมันสูงกว่าคอข้างหน้า โดยที่จะถักเป็นลายดอกไม้ตัวนี้ ทั้งหมดขึ้นมา2ชุด วิธีถักเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูที่ EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ข้อมูลสำหรับถักเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์จะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ